ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
คุณเคยสงสัยไหมว่าบนถนนเงียบๆในยามค่ำคืน ใครกันที่รอให้คุณจอดรับ สำหรับพงษ์คนขับแท็กซี่สายกลางคืน ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการเดินทางที่ไร้จุดหมาย ผู้โดยสารมาและไปไม่มีอะไรพิเศษ จนกระทั่งคืนวันศุกร์คืนหนึ่ง เมื่อเขาจอดรับหญิงสาวที่ยืนอยู่ริมถนนสายเปลี่ยว เธอบอกจุดหมายปลายทางว่า ซอยสันติสุข แต่ซอยนั้นกลับเป็นเพียงป่ารกร้าง ไม่มีบ้าน ไม่มีคนอาศัย หลังจากคืนนั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นผู้โดยสาร อาจเป็นอะไรมากกว่านั้น แท็กซี่สายสุดท้าย เรื่องราวที่จะพาคุณไปสัมผัส กับความลึกลับที่อยู่ระหว่างความจริงกับความตาย ทุกคืนวันศุกร์หลังเที่ยงคืนถนนในกรุงเทพมักเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านและแสงไฟจากเสาไฟที่กระพริบเป็นจังหวะ พงษ์ชายวัยกลางคนผู้ขับแท็กซี่เป็นอาชีพ เขาเคยผ่านทุกซอยทุกมุมมืดของเมือง ไม่มีอะไรที่เขาคิดว่าจะทำให้เขากลัวได้ แต่ทุกอย่างเริ่มต้นในคืนวันศุกร์ เมื่อเขารับผู้โดยสารหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้หญิงที่บอกจุดหมายปลายทางเป็น ซอยสันติสุข จากจุดเริ่มต้นเพียงแค่การรับส่งผู้โดยสาร มันกลับกลายเป็นเส้นทางที่นำพาเขา เข้าสู่โลกที่เขาไม่เคยเชื่อว่ามีอยู่จริง แท็กซี่สายสุดท้าย เรื่องราวของผู้โดยสารลึกลับ และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ถ้าเธอไม่ได้เป็นคน แล้วเธอต้องการอะไรจากเขา ในทุกคืนวันศุกร์หลังเที่ยงคืนผมมักจะได้รับผู้โดยสารคนหนึ่งอยู่เสมอ พงเป็นคนขับแท็กซี่ที่คุ้นเคยกับงานกลางคืน เขาชอบขับรถในเวลาที่ถนนเงียบสงัด ไม่มีการจราจรติดขัด และไม่มีเสียงแตรกวนใจ วันศุกร์ที่ผ่านมาทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเขาเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายเปลี่ยว ถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่พงมักใช้เพื่อกลับบ้าน ไฟถนนบางดวงสลัวบางดวงดับมืด พงลดกระจกลงเพื่อสูดอากาศเย็นๆ แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมทาง เธอยืนก้มหน้ามือยกขึ้นเหมือนกำลังโบกเรียกรถ พงชะลอรถแล้วเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจอดรับ ไปไหนครับ พงถามขณะลดกระจกลง ซอยสันติสุขค่ะ เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาน้ำเสียงราบเรียบ จนพงรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย พงพยักหน้าแล้วกดเปิดประตูให้เธอขึ้นรถ หญิงสาวนั่งเบาะหลัง เธอสวมชุดขาวยาวที่ดูเก่า และใบหน้าซีดเหมือนคนไม่สบาย พงเหลือบมองกระจกหลังสองสามครั้ง แต่หญิงสาวนั่งนิ่งไม่พูดอะไร ระหว่างทางพงพยายามชวนคุย แต่คำตอบที่ได้รับคือการพยักหน้าหรือเสียง ค่ะ สั้นๆ จนเมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายลึก ไฟถนนเริ่มลดลงจนเหลือเพียงแสงจากไฟหน้ารถ ใกล้ถึงหรือยังครับ หญิงสาวชี้ไปข้างหน้าโดยไม่พูดอะไร พงเริ่มรู้สึกว่าซอยนี้ไม่คุ้นเลย มันเงียบเกินไปถนนสองข้างเต็มไปด้วยต้นไม้รกชัฏ เขาไม่เคยขับมาที่นี่มาก่อน เมื่อถึงจุดที่หญิงสาวบอกให้หยุด เขาพบว่ามันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีบ้านไม่มีแสงไฟ มีเพียงความมืดที่ปกคลุมทุกอย่าง พงหันกลับไปถามเธอว่า คุณครับถึงแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดนิ่ง เบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวคนนั้น ไม่มีเสียงเปิดประตูไม่มีรอยใครลงจากรถ พงรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง เขารีบหันกลับมามองรอบๆ และขับรถออกไปจากที่นั่นทันที หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น พงพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคิดว่าตัวเองอาจแค่จินตนาการไปเอง หรือบางทีหญิงสาวอาจลงจากรถไปโดยที่เขาไม่ทันสังเกต แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ เขายังรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องมองอยู่จากเบาะหลัง แม้จะไม่มีใครอยู่ในรถก็ตาม คืนวันศุกร์ถัดมาทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ พงยังคงขับรถตามปกติรับผู้โดยสารจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงคืน ขณะขับรถผ่านถนนเปลี่ยวเส้นเดิม เขารู้สึกถึงบางอย่างที่คุ้นเคย เสียงเรียกดังมาจากข้างทาง พี่คะไปซอยเดิมค่ะ พงชะงักรถยังคงแล่นไปเรื่อยๆ แต่เสียงนั้นชัดเจนเหมือนมีคนมานั่งข้างๆ เขารีบหันมองกระจกหลังทันที ในกระจกไม่มีใครนั่งอยู่ แต่เงาที่สะท้อนกลับดูเหมือนมีร่างผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้น มือของพงเริ่มสั่นแต่เขาพยายามตั้งสติ ไม่มีใครไม่มีอะไร เขาบอกตัวเอง แต่แล้วกลิ่นธูปจางๆก็ค่อยๆโชยขึ้นมาภายในรถ กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นที่ควรมีในรถแท็กซี่ มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆราวกับใครเพิ่งจุดธูปใกล้ๆ พงรีบลดกระจกลงเพื่อให้ลมพัดกลิ่นออกไป แต่ลมที่พัดเข้ามากลับเย็นเยียบ จนเขารู้สึกหนาวไปทั้งร่าง เสียงเรียกยังคงดังขึ้น พี่คะไปซอยเดิมค่ะ เสียงนั้นดังก้องในหัวเขา จนเขาต้องรีบจอดรถข้างทาง และลงจากรถไปยืนตั้งสติ เมื่อมองกลับไปที่รถของตัวเอง ไฟภายในรถกระพริบกระพริบเหมือนมีคนเปิดปิดไฟเอง พงไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เขาตัดสินใจนั่งนิ่งในรถและขับออกไปอย่างเร็วที่สุด ตลอดทางเขาไม่กล้าเหลียวมองกระจกหลังอีกเลย หลังจากคืนนั้นพงตัดสินใจว่าเขาต้องหาคำตอบ ถ้าผู้โดยสารคนนั้นยังตามหลอกหลอนฉันอยู่ อาจมีบางอย่างที่เธอต้องการ เขาตัดสินใจกลับไปที่ซอยเดิม ในคืนวันศุกร์ถัดมา ถนนสายเปลี่ยวเหมือนเดิม แสงไฟถนนยังคงสลัว และเสียงของรถยนต์บนถนนก็แทบไม่มี เมื่อพงขับรถมาถึงจุดที่เคยจอดรับหญิงสาวครั้งแรก เขาพบกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง นั่งอยู่ริมถนนบนม้านั่งไม้เก่าๆ ชายคนนั้นดูเหมือนคนเฝ้าสถานที่อะไรบางอย่าง สวมเสื้อผ้าเก่าๆ และมีไฟฉายวางอยู่ข้างตัว ลุงครับที่นี่มีคนอาศัยอยู่แถวนี้ไหม พงเอ่ยถาม ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ ที่นี่เหรอไม่มีใครอยู่หรอก แต่มันมีซอยที่ชื่อสันติสุขใช่ไหมครับ ชายเฝ้าสถานที่พยักหน้า มีแต่มันเป็นสุสานเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป คำตอบนั้นทำให้พงใจเต้นแรง สุสานงั้นหรือ แต่หญิงสาวคนนั้นทำไมถึงเรียกมันว่าซอย ลุงเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวมาที่นี่ไหมครับ คำถามของพงทำให้ชายเฝ้าสถานที่นิ่งไป ก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงต่ำกว่าเดิม อ๋อ คุณน้อย ใช่ไหม คุณน้อย ใช่เด็กสาวที่เคยอาศัยอยู่ใกล้ๆสุสานนี้ เธอโดนรถชนตายเมื่อหลายปีก่อน ตรงหน้าทางเข้าซอยสันติสุขพอดี คำตอบนั้นทำให้พงเย็นวาบไปทั้งตัว แล้ว ทำไมเธอถึงมาหาผม ชายเฝ้าสถานที่เพียงแค่ส่ายหัว ก่อนพูดแผ่วเบา เธออาจต้องการบางอย่างจากคุณหรือบางที คุณอาจเป็นคนสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนจากไป พงรู้สึกเหมือนมีคนมองมาจากป่าข้างทาง เขาเหลียวมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใคร ชายเฝ้าสถานที่เดินเข้ามาใกล้ ก่อนกระซิบเบาๆข้างหูพง ระวังตัวนะถ้าเธอเรียกคุณอีกครั้งอย่าหันกลับไปเด็ดขาด หลังจากที่พงได้ยินคำเตือนจากชายเฝ้าสถานที่ เขาตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่ซอยสันติสุขอีก แต่เหมือนคำสัญญานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทำได้ คืนวันศุกร์ถัดมาขณะพงกำลังขับรถบนเส้นทางเดิม เสียงเรียกที่เขาไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้นอีกครั้ง พี่ครับไปซอยเดิมค่ะ พงกดแตรเสียงดังหวังว่าจะไล่ความกลัวออกไป แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ พี่คะไปซอยเดิมค่ะ คราวนี้พงไม่ได้ยินแค่เสียง เขาเห็นเงาร่างบางปรากฏขึ้นในกระจกหลัง เป็นหญิงสาวในชุดขาวใบหน้าซีดและดวงตาที่ว่างเปล่า เธอจะเอาอะไรจากฉัน พงตะโกนออกมา พยายามขับรถหนีแต่ไม่ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหน เธอก็ยังนั่งอยู่ในรถ พี่คะช่วยพาหนูกลับบ้านอีกครั้งได้ไหม เสียงของเธอไม่ได้ดุร้าย แต่น้ำเสียงนั้นเย็นยะเยือกจนทำให้พงไม่กล้าปฏิเสธ พงหันหลังไปเผชิญหน้าเธอ บ้านของเธออยู่ที่ไหน สุสานค่ะ คำตอบนั้นทำให้พงแทบหยุดหายใจ แต่เขารู้ว่าไม่มีทางหนีจากสถานการณ์นี้ได้ เขาต้องพาเธอไป พงขับรถเข้าสู่เส้นทางเดิม ความมืดปกคลุมรอบตัวเขา แสงไฟจากไฟหน้ารถเป็นสิ่งเดียวที่คอยนำทาง เมื่อมาถึงทางเข้าซอยสันติสุข กลิ่นธูปจางๆก็ลอยมาปะทะจมูก และเสียงลมหวิวในป่ารอบข้างยิ่งเพิ่มความหลอน หญิงสาวในชุดขาวพูดเบาๆ จอดตรงนี้ค่ะ พงหยุดรถตามที่เธอบอก และในขณะที่เขากำลังจะหันไปถามอะไรอีก เธอพูดเพียงแค่คำว่า ขอบคุณค่ะพี่ แล้วร่างของเธอก็เลือนหายไป ราวกับหมอกบางๆที่ถูกลมพัด พงนั่งนิ่งอยู่ในรถ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก เขาเปิดประตูรถลงมาสูดอากาศ ในตอนนั้นเองเขาได้ยินเสียงก้าวเท้าเบาๆ เดินไปตามพื้นดินในซอย พงมองตามเสียงนั้น จนกระทั่งเห็นเงาร่างของหญิงสาวคนนั้น เดินลึกเข้าไปในสุสาน เธอหยุดที่หลุมศพหลุมหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆหายไป พงรวบรวมความกล้าเดินตามไปดูหลุมศพนั้น เขาพบชื่อที่จารึกไว้บนแผ่นหินเก่าๆว่า น้อย หลังจากพงพาผู้โดยสารลึกลับกลับบ้านในสุสาน เขาคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้ว แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงตามหลอกหลอน โดยเฉพาะคำพูดของชายเฝ้าสถานที่ เธออาจไม่ได้มาคนเดียว คืนถัดมาพงเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติในรถของเขา ทุกครั้งที่เขาขึ้นมานั่งในรถ กลิ่นธูปยังคงหลงเหลืออยู่ แม้เขาจะทำความสะอาดรถทุกวัน และในบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีเงาสะท้อนในกระจกหลัง ที่ไม่ใช่แค่ของเขา พงตัดสินใจสืบเรื่องราวของซอยสันติสุข เขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริเวณนั้น จนพบข่าวเก่าเมื่อสิบปีก่อน ซอยนั้นเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนเล็กๆ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ หลายชีวิตต้องจบลงในกองเพลิง รวมถึงหญิงสาวชื่อ น้อย เธอเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตแต่กลับถูกรถชนเสียชีวิต ในคืนที่เธอพยายามวิ่งหนีจากความจริง ที่ว่าเธอสูญเสียครอบครัวไปทั้งหมดในกองเพลิง สุสานสันติสุขถูกสร้างขึ้นเพื่อฝังศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้น และหลังจากนั้นมา ไม่มีใครกล้าผ่านซอยนี้ในตอนกลางคืนอีกเลย คืนวันศุกร์อีกครั้ง พงยังคงขับรถไปตามเส้นทางประจำของเขา แต่ครั้งนี้เขารู้สึกถึงบางอย่างที่หนักหน่วงในรถ เหมือนมีใครนั่งอยู่รอบตัวเขา แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่มีใคร ขณะจอดรถรอผู้โดยสารอยู่ริมทาง พงได้ยินเสียงแปลกๆจากเบาะหลัง เสียงเหมือนคนหายใจหนัก และเสียงกระซิบเบาๆ พี่คะ พวกเรายังไม่กลับบ้าน พงหันขวับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ จังหวะนั้นเองกระจกหลังรถถูกขีดข่วนด้วยอะไรบางอย่าง เสียงดังแกรกๆเหมือนเล็บของคนขูดกระจก พงรีบขับรถออกไป ใจสั่นและเหงื่อแตกจนจับพวงมาลัยแทบไม่อยู่ แต่ไม่ว่าจะขับไปไกลแค่ไหน เสียงกระซิบก็ยังตามมาในหัวของเขา คืนวันศุกร์ครั้งสุดท้ายที่พงตั้งใจว่าจะขับแท็กซี่ เขารู้ตัวดีว่าไม่สามารถหนีสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอดได้ ถ้าพวกมันต้องการอะไรจากฉัน ฉันจะหาคำตอบให้ได้ พงเริ่มต้นค่ำคืนเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ทุกอย่างดูแปลกไป บรรยากาศในรถของเขาหนักอึ้ง เสียงลมจากภายนอกเหมือนมีใครกำลังพูดกระซิบอยู่ตลอด เมื่อเขาขับไปถึงถนนสายเปลี่ยว เงาร่างของผู้หญิงในชุดขาวปรากฏตัวอยู่ริมทางอีกครั้ง พงจอดรถโดยไม่ลังเล และเปิดประตูให้เธอขึ้นมา ซอยเดิมใช่ไหม พงถาม หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาที่ไร้แวว ค่ะ พวกเรากลับบ้าน คำว่า พวกเรา ทำให้พงเย็นวาบไปทั้งร่าง เขาพยายามไม่แสดงอาการ และขับรถไปตามเส้นทางเดิม ระหว่างทางเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงกระซิบดังจากเบาะหลัง พี่คะขอบคุณที่มาส่งพวกเรา พงหันไปมองผ่านกระจกหลัง เขาเห็นร่างผู้หญิงหลายคนเบียดเสียดกันอยู่เต็มเบาะ ทุกคนจ้องมองมาที่เขา ใบหน้าของพวกเธอบิดเบี้ยวราวกับกำลังทุกข์ทรมาน พงพยายามตั้งสติและขับรถต่อไปจนถึงสุสาน เมื่อรถจอดสนิทหญิงสาวคนแรกที่ขึ้นรถพูดขึ้นอีกครั้ง ถึงแล้วค่ะ บ้านของพวกเรา ร่างของเธอและผู้หญิงคนอื่นๆ เริ่มเลือนหายไปทีละคน จนกระทั่งรถว่างเปล่า แต่ในตอนนั้นเอง พงษ์รู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับตัวรถอย่างแรง เขาได้ยินเสียงเคาะจากด้านนอก เคาะดังสนั่นจากทุกด้านของรถ เขาพยายามสตาร์ทรถเพื่อหนี แต่เครื่องยนต์ดับลงทันที พงษ์เริ่มร้องขอ ปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน พี่เป็นคนสุดท้ายที่เห็นพวกเรา พี่ต้องพาเรากลับบ้าน ทันใดนั้นรถทั้งคันเหมือนถูกยกขึ้น และพลิกคว่ำอย่างแรง พงษ์เสียสติร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด แต่เมื่อทุกอย่างสงบลง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ริมถนน รถแท็กซี่ของเขาไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุ และบนเบาะหลัง มีดอกไม้จันทน์วางอยู่เรียงกันอย่างเรียบร้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบร่างของพงษ์นอนหมดสติอยู่ข้างรถ เขาถูกส่งไปยังโรงพยาบาล แต่หลังจากวันนั้น พงษ์ไม่เคยขับแท็กซี่อีกเลย